ทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 เปิดฉากขึ้นแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักในช่องทางของเทพบอลกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับเบนเทพบอล วันนี้โปรแกรมฟุตบอลบอกได้คำเดียวว่าน่าสนใจมาก คงหนีไม่พ้นบอลยูโร 2024 นะครับ เปิดฉากขึ้นแล้วในวันนี้ วันนี้เปิดฉากขึ้นมีอยู่หนึ่งคู่ด้วยกัน เจ้าภาพวันนี้ดูดีๆด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์ในหน้าช่องแบบนี้ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์มาฝากพี่ๆ FC วันละ 3 คู่ที่น่าเชียร์กันเหมือนเช่นเคย ก่อนที่จะไปรับฟังรับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์กับเบนเทพบอลก็ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านไปด้วยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหากลุ่มครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่นะตอนนี้ ยังไม่รู้ว่าจะดูบอลสดบอลยูโรอยู่ที่ไหนนะครับก็ลองเปิดอกเปิดใจเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเบนเทพบอลกันได้ ง่ายนิดเดียวนะครับ add ไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ @bz911 อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าหรืออีกหนึ่งช่องทาง ง่ายนิดเดียวเบนจะทิ้งช่องทางไว้ได้คอมเมนต์คลิกที่ลิงก์ทักเข้ามาบอกได้เลยว่าสนใจเข้าครอบครัว และที่สำคัญเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆ ที่ทีมงานเทพบอลจะทำคอนเทนต์ดีๆทำบทความวิเคราะห์วิจารณ์ดีๆ มาฝากพี่ๆ FC กันเหมือนเช่นเคย วันนี้นะครับวันที่ 14 มิถุนายน 2567 นะครับโปรแกรมฟุตบอลก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมาก คู่ที่คนจับตามองคู่ที่คนโฟกัสมากๆ ก็คงหนีไม่พ้น นัดแรกนัดเปิดฉากยูโร 2024 นะครับเจ้าภาพเยอรมันวันนี้จะเจอกับทางสกอตแลนด์ ก็ต้องบอกว่าด้วยผลงานและก็ด้วยกลุ่มนี้นะครับ ยอมรับว่าเยอรมันในยุคสมัยนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเยอรมันในยุคสมัยใหม่เจอกับสกอตแลนด์นะวันนี้บอกได้คำเดียวด้วยแนวต้าน ด้วยกำแพงที่เปิดมาถือว่าเยอรมันเป็นต่อค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะการเป็นเจ้าภาพแล้วไม่ว่าจะเป็นด้วยคุณภาพนักเตะ วันนี้เยอรมันต้องบังคับชนะเก็บ 3 แต้มให้ได้ แล้วทำประตูทะลุ 1 ประตูขึ้นไปค่อยจะเฮเต็มๆทำ1ประตูเยอรมันนี้ไม่เพียงพอ ต้องผลิต 2 ลูก 3 ลูกเป็นอย่างต่ำสำหรับเยอรมันวันนี้ เราย้อนกลับไป head to head ที่เจอกันในยูโร 2015 นะครับ เยอรมันชนะสกอตแลนด์ 3-2 กับผลงานในช่วงที่ผ่านมาในบอลกระชับมิตรต้องยอมรับว่าเยอรมันในยุคใหม่ gen ใหม่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมาก ในกระชับมิตร 4 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะ 3 เกม แล้วเสมอ 1 เกมนะครับ ก่อนบอลยูโรกระชับมิตรนัดล่าสุดนะครับ คือการเปิดบ้านชนะกรีซมา 2-1 ส่วนทางฝั่งสกอตแลนด์ก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับ ในช่วงคัดเลือกบอลยูโรทำผลงานอาจจะไม่โดดเด่นเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามามองถึงคุณภาพทีม วันนี้อาจจะมาเป็นรองเจ้าภาพอย่างเยอรมนีก็ตามดีนะครับ ในกระชับมิตรนัดล่าสุดคือการเสมอกับฟินแลนด์มา 2-2 ด้วยตัวผู้เล่นหลักๆของทางเยอรมนีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางคายฮาแวร์ต โทนี่โคชโทมัสมุลเลอร์จามาลมูเซล่าเนี่ยตัวหลักๆ ส่วนทางสกอตแลนด์ก็ไม่น้อยหน้ากันนะครับตัวผู้เล่นหลักๆที่เรารู้จักอย่างสกอตแม็กโทมิเน่อย่างเงี้ยโจนแม็กกินอย่างเงี้ยนะครับหรือเป็นทางกัปตันทีมอย่างเอนดูโรเบอร์สันของลิเวอร์พูลคู่นี้เบนมองแล้วด้วยคุณภาพนักเตะคุณภาพทีมเยอรมันอาจจะเป็นต่อค่อนข้างเยอะด้วยดีกรีการเป็นเจ้าภาพแล้วด้วยแต่โจทย์กับกำแพงที่เปิดมาถึงจะใส่เสื้อเยอรมันมาก็ตามทีเถอะครับแต่วันนี้เบนมองว่าเยอรมันเปอร์เซ็นต์จะชนะมีเยอะแต่จะข้ามกำแพงไหมเบนมองว่ายากซะเหลือเกินเปิดหัวบอลยูโรเปิดฉากบอลยูโรขอวัดใจเชียร์ที่สกอตแลนด์ถ้าจะแพ้แพ้ไม่เกินโจทย์ที่เยอรมันเปิดมาอย่างแน่นอนครับไปลุยกันต่ออีก2คู่ที่น่าเชียร์ต่อไปนี้เบนขอมองที่บอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับในโซน อเมริกาใต้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าในช่วงก่อนที่โคปาอเมริกาใต้จะเริ่มขึ้นนะครับในประเทศแถวอเมริกาใต้ก็จะมีกระชับมิตรก่อนโคปานะครับขอมองที่อาร์เจนตินานะครับผม ranking ลำดับหนึ่งของโลกตอนนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกัวเตมาลาคู่นี้นะครับอาร์เจนตินานะครับต้องบอกรับว่าเปิดโจทย์มาค่อนข้างที่จะสูงปี๊ดเลยก็ว่าได้ต้องบังคับชนะแล้วทำประตูทะลุ2ประตูขึ้นไปค่อยจะเฮเต็มๆทำ1ประตู2ประตูไม่เพียงพอต้องทำ3ประตู4ประตูวันนี้อาร์เจนตินาค่อยเฮเต็มๆแต่เบนมองว่าไม่ใช่งานยากหรอกครับด้วยคุณภาพนักเตะสตาร์ดังๆอาร์เจนตินามาครบเลยก็ว่าได้กับ head to head ที่เจอกันนะครับย้อนกลับไปปี 2018 นะครับอาร์เจนตินาก็อัดกัวเตมาลา3-0ย้อนกลับไปปี 2013 ก็อัดกัวเตมาลา4-0คุณภาพมันแตกต่างกันอยู่แล้วกับช่วงที่ผ่านมากระชับมิตรอาร์เจนตินาก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมาตลอดไม่ว่าจะชนะคอสตาริกา 3-1 นัดล่าสุดก็ชนะเอกวาดอร์มา 1-0 ส่วนทางผู้มาเยือนอย่างทางกัวเตมาลานะครับผลงานอาจจะดูดีก็ตามทีนัดล่าสุดก็ชนะหมู่เกาะบิตินเชจินมา3-2ก่อนหน้านั้นก็ชนะโดมิโนโกมา6-0แต่เรามาเปรียบเทียบระหว่างอาร์เจนตินากับทางกัวเตมาลาผลงานอาจจะดูระดับใกล้เคียงกันแต่ด้วยการเป็นอาร์เจนตินาครับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยคุณภาพนักเตะด้วยสตาร์ดังๆเต็มทีมเอนโซเฟร์นันเดสอย่างนี้ลีโอเนลเมสซี่อย่างนี้ยูเนียนอัลวาเรสอย่างนี้นะครับค่อนข้างที่จะกินขาดกับโจทย์กับแนวต้านเปิดมาวันนี้เบนมองว่ายังไงเชียร์อาร์เจนตินาไม่เสียหายปิดท้ายคู่ที่3ที่น่าเชียร์อีกหนึ่งคู่บอลกระชับมิตรนะครับระหว่างเอลซัลวาดอร์จะเจอกับทางเปรูคู่นี้โจทย์เปิดมาให้เปรูต้องบังคับชนะ แล้วทำประตูทะลุ1ประตูขึ้นไปค่อยจะเฮเต็มๆเปรูวันนี้ถ้าทำ1ประตูยกหยวนกันไปทำ2ประตู3ประตูวันนี้เปรูค่อยยิ้มได้ก็ต้องยอมรับว่าด้วยโจทย์เปิดมาแบบนี้เปรูเป็นต่อค่อนข้างเยอะเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ถ้ามองจาก head to head ที่เจอกันบอลคู่นี้เคยเจอกันมา4ครั้งเปรูชนะ2ครั้งเอลซัลวาดอร์ชนะ2ครั้งถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแต่ด้วย ranking โลกก็ต้องยอมรับว่าเปรูวันนี้ค่อนข้างที่จะดูดีกว่าเอลซัลวาดอร์เยอะด้วยคุณภาพนักเตะเลยด้วยนะครับกับผลงานกระชับมิตรหรือเวิลด์คัพกลางปีที่ผ่านมาเอลซัลวาดอร์ทำผลงานอาจจะดูโดดเด่นแต่เบนมองว่าด้วยโจทย์ด้วยกระแสรวมไปถึงกระแสภายในวันนี้ยังไหลเอ็นเอียงมาที่เปรูคู่ที่3ดีน่าเชียร์แนะนำเชียร์เปรูไม่เจ้าก็เจี๊ยะกับกำแพงที่เปิดมานี่คือ3คู่รู้ก่อนเกมชอบก็จัดจะประหยัดกันทำไมครับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับคู่แรกเปิดหัวเปิดฉากทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 ระหว่างเยอรมนีเจอกับสกอตแลนด์เบนซ์แนะนำเลือกเชียร์ที่สกอตแลนด์วันนี้ด้วยโจทย์เจ้าภาพอย่างเยอรมนีเปิดมาสูงเปิดมาแพงเกินไปขอวัดใจเชียร์ที่สกอตแลนด์คู่ที่2ยังไงก็ต้องอาร์เจนตินาถึงจะเปิดโจทย์มาสูงถึงจะเปิดโจทย์มาค่อนข้างที่จะแพงก็ยังไงมองที่อาร์เจนตินาแล้วปิดท้ายสวยๆกระแสสวยแบบนี้เลือกเชียร์ที่เปรูได้เลยครับพี่ๆ FC ทุกท่านสุดท้ายนี้เหมือนเช่นเคยนะครับท่านใดที่อยากได้แนวทางที่มากกว่าในหน้าช่องนะครับยังไม่มีดูบอลสดช่วงยูโรแนะนำ add ไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ @bz911 อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้านะครับสิทธิพิเศษช่วงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับและที่สำคัญเลยขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกช่วงบอลยูโรขอเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้บอกได้คำเดียวว่ามันหยดย้อยนะครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว